สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องของสลิปที่นั่งสอบนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่มีบัตรประจำตัวนักศึกษาแล้วนะคะก็สามารถนำมาสแกนรับสลิปที่นั่งสอบได้เลยค่ะนะคะก็จะมี เครื่องสแกนบัตรนะคะแล้วก็พอสแกนเสร็จนะคะก็จะมีสลิปขึ้นมาจากตรงนี้นะคะเมื่อได้สลิปที่นั่งสอบแล้วนะคะอันดับแรกนะคะให้นักศึกษาตรวจสอบชื่อนามสกุลของตนเองนะคะว่าถูกต้องไหมเพราะบางทีอาจจะเป็นของคนที่อยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะอันนี้นี่ให้ตรวจสอบให้ดีนะคะและเมื่อได้ตรวจสอบแล้วนะคะอันดับต่อไปเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราอยู่ห้องไหนนะคะให้ดูจากที่นั่งสอบนะคะคำว่าที่นั่งสอบเนี่ยก็คือจะขึ้นต้นด้วย A B C D E ไปเรื่อยๆนะคะที่นั่งสอบที่ขึ้นต้นด้วยแถว A จนถึง F นะคะจะอยู่ห้องแปดศูนย์หนึ่งค่ะและจาก G H I J K ไปเรื่อยๆจนถึงแถว S นะคะจะอยู่ห้อง แปดศูนย์สอง ค่ะนะคะสำหรับนักศึกษาที่ได้ที่นั่งสอบแล้วนะคะให้ดูแถวที่นั่งของตนเองนะคะ A B C D E F นะคะจะอยู่ห้อง แปดศูนย์หนึ่ง ค่ะเตรียมตัวรอเข้าห้องที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับนักศึกษานะคะที่ได้ที่นั่งสอบแล้วนะคะอยู่ที่ที่นั่งแถว G H I J K L M N O P Q R นะคะจะอยู่ห้อง แปดศูนย์สอง ค่ะสำหรับนักศึกษาที่สงสัยนะคะข้อปฏิบัติต่างๆในการเข้าห้องสอบ e-testing นะคะนักศึกษาสามารถส่งข้อความมาทาง inbox นะคะที่เพจของ e-testing สวอ มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ